เมนูต่อไปนางฟ้าสามรสนะคะ
พริกขี้หนูหั่น
พริกชี้ฟ้าแดง5เม็ดพริกหนูแดง5เม็ดนะคะ
อย่าปั่นละเอียดนะคะ
ปั่นรวมกัน
ปั่นหยาบๆ
ค่ะ ปั่นยาพักไว้ มีน้ำส้มสายชู หมักนะคะเศษ1/4ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็น้ำตาลไม่ฟอก1ถ้วยตวง เกลือ2ช้อนชา และน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือ เป็นสูตรของน้ำสามรสนะคะ
น้ำสามรสที่เราขายแฟชั่นนะคะ อันนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ ไม่เคยเลยที่ว่าถาดเนี่ยจะพูน เทปุ๊บหมดปั๊บ นะคะ เป็นอะไรที่ขายดีที่สุด
โต๊ะนะคะ ที่จะลงไปผัดรวมกัน
กระทะอย่าไม่ต้องร้อนนะคะ
ก็จะมี
น้ำส้มที่เราได้อยู่เราก็ล้างครกเลย
น้ำส้มสายชูหมักนะคะ ซึ่งเป็นน้ำส้มสับปะรดเนี่ย1/4ถ้วยตวงเศษ1/4ถ้วยตวง น้ำตาลไม่ฟอกนี่1ถ้วยตวงแล้ว
เพราะเวลานั้นเราเสนอสูตร
แล้วก็จะมีเกลือ ฮิมาลัย
เราจะตีเขาแค่ว่าให้เหนียวขึ้นฟูเท่านั้นเองนะคะ
อยู่ตรงนี้ที่ทำให้มันเหนียวขึ้นฟูใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็คือคนเรื่อยๆอย่าทิ้ง
ค่ะ
แป๊บเดียวเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเราเสร็จแล้วก่อนที่เราจะคลุกใช่ไหมคะ เราก็ ปิดไฟก่อน
เมนูนี้จะออกรสเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานใช่ไหมคะอาจารย์
สามรสค่ะ เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มตามกัน
โอ้ สี่รส
เปรี้ยวหวานเผ็ดนำเค็ม
นำ
เค็มตาม เขาถึงไม่นับรส
เค็มซอฟ
เค็มซอฟต์ๆดังนั้นเขาถึงเรียกสามรสไงฮะ เปรี้ยวหวานเผ็ดนำ
หวานเผ็ด เป็นเมนูที่ขายดีที่งานเจ
ที่แฟชั่น งานเจมหกรรมงานเจนะคะ ที่แฟชั่น
ค่ะ
เป็นเมนูที่ขายดีที่สุด
ค่ะ
เอาละค่ะ ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
เอาแค่ว่าให้เห็ดเกาะได้
ค่ะ
เอาเทเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เตรียมภาชนะมาเลย
ไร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 
ยั่วอร่อย ชิมได้ จะได้ไม่เสีย
ตัก
หน้ามันจะเป็นหย่อมๆ
โอเคเยี่ยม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 
ขอโทษขออนุญาต ที่ไม่ชอบอะไรที่มันประดิษฐ์ประดอยมันไม่สวย
ยอดจริงค่ะ
ยอดจริงๆใช่ไหม
โอ้โห นางฟ้าสามรสสุดยอดค่ะอร่อยมากค่ะ
โอเค